สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านอีกเช่นเคย วันนี้ช่างตุ๊กก็จะมา อัปเดตนะครับ บ้านน็อคดาวน์นะครับ บ้านน็อคดาวน์อุดรธานี by คุณนุ้ยครับผม อัปเดต อีกหนึ่งหลังครับ 2.5 คูณ 5 เมตรนะครับ มีห้องน้ำในตัวครับ หลังนี้ นี่นะครับผมหลังคาสีน้ำเงินเหมือนเดิมครับ เหมือนหลังนู้นครับนู่นหลังนู้นหลังสีน้ำตาลหลังนู้นนะครับ หักมุมอยู่นู้นนะครับ หลังคาสีน้ำเงิน แค่คุณเปิดใจนะครับ คุณก็ไม่ต้องเช่าห้องอยู่นะครับ นี่บ้านหลังเล็กนะครับ ในงบที่ สามารถเก็บตังค์และทำได้นะครับ สั่งเรามานะครับ สั่งเรามาแล้วเราจะทำให้ครับ ขอบคุณมากครับ